ฉลองครบรอบการก้าวสู่ปีที่ 53 PEA แย้มโฉม rebrand รูปแบบอักษรใหม่ ชูบริการสะดวกรวดเร็วทันสมัย มั่นใจ พร้อมก้าวสู่การแข่งขันเชิงธุรกิจใน AEC นายนำชัยหล่อวัฒนตระกูล ผู้ว่าการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค หรือ PEA เปิดบ้านรับทัพสื่อมวลชน ในการแถลงข่าว เนื่องในโอกาสครบรอบวันสถาปนา 53 ปี ซึ่งจะถึงในวันที่ 28 กันยายนนี้ โดยเปิดเผยว่าถือเป็นก้าวสำคัญของ PEA ในการเดินหน้าสู่โครงข่ายไฟฟ้าอัจฉริยะ หรือ PEA Smart Grid ทำให้ PEA พร้อมสำหรับการแข่งขันทางธุรกิจ และก้าวเข้าสู่ AEC ด้วยความมั่นใจ ปัจจุบัน PEA ขยายเขตระบบไฟฟ้าในพื้นที่รับผิดชอบแล้ว 99.98% มีสำนักงานการไฟฟ้ามากกว่า 900 แห่ง เพื่อให้บริการผู้ใช้ไฟกว่า 16 ล้านราย และผลประกอบการใน 6 เดือนแรกของปี 2556 มีรายได้รวม 216,137 ล้านบาท กำไรสุทธิ 11,968 ล้านบาท และตั้งเป้ากำไรสุทธิปี 2556 ไว้ที่ 13,495 ล้านบาทนอกจากนี้ผู้ว่าการยังเปิดใจถึงความภาคภูมิใจที่มีต่อองค์กร เพราะที่ผ่านมา PEA ได้รับรางวัลการันตีคุณภาพอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะการนำเทคโนโลยีมาพัฒนาการทำงาน ล่าสุดได้รับรางวัลดีเด่นด้านพลังงานทดแทน โครงการพลังงานหมุนเวียนที่เชื่อมโยงกับระบบสายส่งไฟฟ้า On Grid ในงาน Thailand Energy Award 2013 จากกรมพัฒนาพลังงานทดแทน และอนุรักษ์พลังงานกระทรวงพลังงาน PEA มั่นใจถึงความพร้อมในการเดินหน้าทุกองคาพยพ โดยการพัฒนาด้านพลังงานทดแทน และส่งเสริมการประหยัดพลังงาน ซึ่งมีทั้งการดำเนินงานต่อเนื่อง และการสร้างสรรค์โครงการใหม่เช่น โครงการปรับเปลี่ยนการใช้งานหลอดฟลูออเรสเซนซ์มาเป็นหลอด LED เทคโนโลยีใหม่ประหยัดไฟมากกว่า 50% โครงการติดตั้งกังหันลมผลิตไฟฟ้า โครงการติดตั้งระบบผลิตไฟฟ้าด้วยเซลล์แสงอาทิตย์บนหลังคา หรือ Solar Rooftop โครงการเกี่ยวกับรถไฟฟ้า EV Car พัฒนาและผลิตต้นแบบรถไฟฟ้าขนาดเล็ก รถโดยสารไร้มลพิษ และสถานีบริการอัดประจุแบตเตอรี่สำหรับรถยนต์ไฟฟ้า และรถจักรยานยนต์ไฟฟ้าเป็นต้น และยังให้ความสำคัญอย่างจริงจังกับงานด้าน CSR ภายใต้หลักการพึ่งพาและการนำประโยชน์กลับ รวมถึงสนับสนุนงานสาธารณกุศล และทำนุบำรุงศาสนาอย่างต่อเนื่องด้วยความจริงใจ